ชัดเจน
พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เสร็จสิ้นแล้ว ขอให้แยกย้ายกลับสู่อาสมกันเถิด เราขอปรึกษากับหัวหน้านางนาฏยการ เพื่อเตรียมรับเสด็จเจ้าชายอาทิตยเยนทรา นี้เหล่านางรำทำได้พร้อมเพรียงกันดีจริงๆวันเจ้าชายเสด็จขอให้ฝึกปรือให้ดียิ่งกว่านี้นะ
รัตนะ แห่งวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ การสูญเสียไกลเข้ามาแล้ว
ข้าคงทำไม่ได้ดีแน่ๆเชียว นี่พวกเธอทั้งหลายจะต้องร่วมมือกับข้าฝึกปรือให้พร้อมเชียวนะ
จ้ะแม่ พวกเราจะตั้งใจจ้ะ
เจ้าประคุณ ขอให้อานิสงส์แห่งศรัทธาอันแรงกล้า ส่งอานุภาพอิทธิฤทธิ์ขจัดเพศภัยให้เหล่าบริวารข้าน้อยผู้ต่ำต้อยปลอดภัยด้วยเถิด สาธุ สา
มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งพลาหารและภักษาหาร อันเป็นผลจากห้วยน้ำลำธารและป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ จึงเป็นศูนย์กลางกำลังพลอันสำคัญ มีศาสนสถานเทวาลัยที่ยิ่งใหญ่
เริ่มพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วละ เจ้าชายน้อย มาร่วมพิธีกับพ่อสิ
บังคมทูลอัญเชิญเสด็จพะยะค่ะ โอ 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 ศิวะ ติ หิรธะ เอมะ อาริย นายิการิเย
นับ
ต้องมน ดารารัศมีเจ้า ได้แต่เฝ้า ถวิลหาแก้วตาเอ๋ย อยู่สวรรค์ชั้นใด โหนสามเชย ปรารถนา เคียงเขนย คู่ใจกาย รักเอ่ยเหตุไฉน เป็นเช่นนี้ ทุกทิวา ราตรี ฤดีพ่าย แม้ยามกิน ยามนอน มิโคลนคลาย เฝ้าปองหมาย
จึงเชื่อถือในคัมภีร์พระเวท พระหิรัญยคัพพราย เป็นปฐมเทพแห่งสากลจักรวาล ข้าแต่เทพการหรรษาปัญจานนท์ ข้าขอเอ่ยนามพระองค์ด้วยความเคารพบูชายิ่ง หม่อมฉันศรัทธาพระพรหมเสมอเพคะ
แม่นาง เราเพียงจะบอกนางว่า ที่เราได้พบกันวันนี้ เป็นเพราะอานิสงส์แห่งพรหม ท่านลิขิตไว้นั่นเอง
คงเป็นไปไม่ได้ ทรงหักห้ามพระทัยเถิดพระองค์ ชีวิตหม่อมฉัน ได้ถวายแด่องค์มหาเทวะ ตราบชั่วนิรันดร์แล้วเพคะ ทำให้เกิดทุกข์นะเพคะ ความหลุดพ้นแห่งใจ ช่วยข่มพรหมจรรย์ได้เพคะ
ข้าไม่เข้าใจ ความรัก มีแต่ความหอมหวานและปิติสุข เพราะแม่นางยังไม่เคยมีความรัก จึงยังไม่เห็นคุณค่าของรัก แม่นาง จะให้ข้าสอนความรัก ให้หรือไม่
พระองค์เพคะ ถ้าทรงระงับกิเลสแห่งความกำหนัดได้ ความรักจึงหอมหวานและปิติสุข พระองค์จะให้หม่อมฉันสอนวิถีรักแห่งจิตวิญญาณที่สงบไหมเพคะ พระองค์ก็ยังไม่เคยมีความรักแห่งจิตวิญญาณอันสงบเช่นกัน
แม่นาง ข้ายินดี
แล้วยังกลับมาหน้าตาเฉยซ้ำยังไม่ยอมบอกว่าหายไปไหน ไปทำอะไรมาล่ะ สารภาพมาเร็ว ว่าหายไปไหน
ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่ครูใจเย็นๆให้แม่นางพักผ่อนให้แข็งแรงกว่านี้ไม่ได้หรือ
ไม่ได้ ข้าต้องชำระความให้ได้ ก่อนที่ท่านปุโรหิตจะทราบความ รู้ไหม แม่ดารารัศมี เจ้าจะทำลายเกียรติยศของวิหารแดงศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้หรือ
ตอบสิจ๊ะ บอกไปสิว่าไม่มีอะไร พวกเราเชื่อใจเธอนะ แม่รัศมีดารา เธอคือยอดอิสตรีที่เข้มแข็งของพวกเรา
พวกเจ้าจับนางมัดไว้ให้แน่นๆ ล่ามโซ่ตรวนนางให้แน่นหนา คืนนี้จะต้องบังคับให้นางสารภาพให้ได้ เตรียมตัวลงไหวนาง
มาสิ ให้ข้าปลอบขวัญเจ้า เข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะ ทูลหัวของข้า
พระองค์เพคะ
ไปสิจ๊ะ ข้ารู้ว่าเจ้าชายคบหาเจ้ามานานแล้ว ไปสิ เจ้าคงจะได้เป็นไทยแล้วล่ะ ถ้าเจ้าชายทรงเมตตาเจ้า
เจ้าพูดอะไร ข้าไม่เข้าใจ ห้ามพูดอีกนะหล่อน คนอื่นได้ยินเข้า จะเสียหายไปถึงวิหารแดงด้วย
อย่าทำเป็นไขสือเลยนะ พวกเรานินทาหล่อนเรื่องนี้กันให้แซ่ดทั้งวิหารแล้ว เจ้าช่างไม่รู้อะไรเลยหรือ
บูชาแด่องค์ศิวะเทพราชา
ท่านปุโรหิต ช่วยโปรดเมตตานางด้วย อิสตรีผู้น่าสงสาร นางจะไม่สามารถเลือกทางเดินของนางได้เลยหรือท่าน
แม่ปทุมวดี เจ้าอายุปูนนี้แล้ว ก็เคยเห็นมาตลอดว่า ไม่เคยมีนางนาฏยการนางใด ได้รับอนุญาตให้ออกไปจากที่นี้ได้เลยไม่ใช่หรือ เจ้าก็รู้ดีว่า ทุกนางที่มีปัญหา มีทางให้เลือกสองทาง คือ ดื่มยาพิษ หรือถูกจองจำจนตายใช่ไหม
ท่านจะกรุณายกเว้นสักนาง
แห่งวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ โอ้ อยากจะตายเหลือเกิน มันเกิดเรื่องงามหน้าขึ้นมาได้อย่างไรเนี่ย ชะดีแล้ว ที่มาบอกให้ข้ารู้ พวกเจ้าก็รู้กฎแห่งกรรมดี จงทำตามกฎ ปลดนางออกจากตำแหน่ง จองจำนางให้ตกนรกทั้งเป็น ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ข้าขอสาปแช่ง ให้นางพบแต่สิ่งเลวร้าย <laughs> ให้พบแต่สิ่งเลวร้ายไปจนตาย เมื่อตายก็ให้ตกนรกหมกไหม้ทรมาน ข้าขอสาปแช่งนาง <laughs> นางทำกับวิหารศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร
โปรดอภัยให้นางด้วยเจ้าค่ะ ท่านผู้เจริญ อย่าสาปแช่งนางเลย <laughs> ให้อภัยนางผู้โง่เขลาด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอถอนคำสาปให้นางเถิดเจ้าค่ะ <laughs> ได้โปรด <laughs>
ใส่หัวไปทั้งสอง จงไปทำตามคำบัญชาของข้า ไปเดี๋ยวนี้ จงออกไปเดี๋ยวนี้ข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกเจ้าแล้ว โอ้ เทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองวิหารแดงด้วย
พวกเราขอบังคมลาล่ะเจ้าค่ะ
ใส่หัวไป จำไว้นะ กฎก็คือกฎ ถ้าผิดกฎคือจบสิ้น ทั้งเกียรติยศชื่อเสียง วิหารแห่งนี้ก็จะล่มสลาย จะล่มสลาย <laughs> พวกเจ้ายอมให้วิหารอันยืนยงนับพันปีล่มสลายเลย ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอม <laughs> ข้าจะกอบกู้เกียรติศักดิ์ศรีคืนมาให้ได้ <laughs>
แม่ดารารัศมีรีบไปเถอะ ขอจงพบแต่เรื่องดีๆนะ ไปเถอะ อย่าเป็นห่วงเป็นใยพวกเราเลย
ค่ะเบื้องหลังของความสำเร็จของการแสดงชุดนี้นะคะ ได้เขียนบทโดยนายสุดใจสะอาดยิ่งนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็การกำกับการแสดง ชุดนี้นะคะกำกับโดยนายคทาศักดิ์โสภาพนะคะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรินทรศึกษาค่ะ